สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Dara Gossip เสิร์ฟข่าวเด่นประเด็นร้อนทุกวันทางช่อง YouTube เรียกได้ว่าเป็นอีกคู่รักที่เหมาะสมกันมากๆสำหรับคู่รักรุ่นใหญ่อย่างจอนนี่ แอนโฟเน่และภรรยานกจริยา แอนโฟเน่เพราะตลอดเวลาที่ทั้งคู่นั้นคบหาดูใจกันมานานกว่า ยี่สิบเก้า ปี แต่ต้องบอกเลยว่าไม่เคยมีข่าวเสียหายหรือความเจ้าชู้ของฝ่ายชายเลยแม้แต่น้อย เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่ดี และเหมาะสมกันมากจริงๆปัจจุบันทั้งคู่ได้มีลูกด้วยกันทั้งหมด สาม คน ได้แก่น้องเจมส์ น้องเจมี่ น้องจีน และต้องบอกเลยว่าบรรดาลูกๆทั้ง สาม คนของจอนนี่และนกนั้น ความสวยความหล่อนั้นได้พ่อแม่มาแบบเต็มๆ โดยเฉพาะน้องจีน ที่เรียกได้ว่าความสวยระดับนางเอกเลยทีเดียว ล่าสุดทางด้านน้องจีน ความสวยโดดเด่นถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสาร Lips ฉบับเดือนธันวาคม ส่งท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด Best of สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีทางด้านคุณแม่อย่างนกจริยาเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ลูกสาวด้วย ต้องบอกเลยว่าสวยระดับนางเอกเลยทีเดียว ขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจาก T-News ขอบคุณทุกๆท่านสำหรับการรับชมช่องดารา Gossip นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดข่าวทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ